สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ มาลุ้นกันต่อครับ นี่ครับยิ่งหนักกว่าเดิมครับ ยิ่งดิ้นยิ่งหนักครับ คลิปแรกนี่ยังไม่หนักขนาดนี้นะครับนี่ ไม่มีไม้ครับ ยิ่งดิ้นยิ่งจมครับ โอ้สายแตก สายแตก สายแตก
เอาคุยเร็ว แต่ต้มนี่ ไอ้โหมันไม่ให้นี่เรา ไหนว่าแตกบ้าง
สายแตกครับ
ใหญ่แตก งานข้าวอยู่เนาะ
สายไหนเมื่อกี้
เออฉันสั่ง
พี่ยกไอ้ท่อหายใจยังครับนี่
ยังเลย ร้อนร้อน โอ้เนาะ
เกิดปัญหาอีกแล้วครับ
เข้า
นู่นครับ จมจากนู่นนะครับ แล้วก็ลากมา ลากตัวเองมาเรื่อย ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับ
สายแตกงานเข้าแล้ว
สายแตก
นี่นะต้ม โอ้ โอ้กี่คนของนี่เลย นี่นี่ลองน้ำ
ต้องยก ต้องยกเอ่อ ท่อหายใจนะครับ ถ้าขี้โคลนไปอุดนี่อันตราย หายใจไม่ได้ เจอไหมพี่
ตรงไหนนี่
พี่ต้องสตาร์ทแล้วก็ให้เขาดูให้นะครับ มันเป็นสายไหน
เออ
น่าจะสายไม่ใหญ่หรอกครับ เสียงพุ เสียงนิดเดียว
มันดังข้างล่าง ล่างมาข้างล่างใช่ไหม อืมลงเครื่องเลยเดี๋ยวพัดลม
เกือบถึงพัดลมแล้วนะครับ
ตัวให้ใจก็ไม่ดีเลย
ต้องดึงท่อหายใจขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันอั้น
มันอยู่แต่ต้นไม้
เมื่อกี้เมื่อกี้จะขึ้นแล้วเนาะตอนแรกๆอันนี้เริ่มหนักแล้ว
มันนักเลยดิมันขี้ดินตรงนั้นไหลมาน่ะ
ครับ ครับ ตอนแรกจะขึ้นแล้ว
วิ่งได้ไม่ได้นะ วิ่งไม่ได้
นาตัวนี้จะเป็นนาลอกนะครับลอกประมาณสองปีแล้ว สองปีสาม
นู่นลึก
ครับ
จะหักตรงนั้นแหละนะบึ๊บเลย
หักตัวนั้นมาครับ
ครับ
อืม
หักตรงคะนาพอดีแหละ
เขาลอกลึกเกินเนาะ
กำลังจะถึงคันหูไอ้ล้อกำลังจะถึงคะนา
ครับ
บึ๊บ เสียงขาง
อืม ครับ
ไอ้ คนขับมาก็ลูกเกี่ยวมันมา มุดฝั่งนี่ลงบึ๊บอีกเออว่ะ
อืม
ดินเกี่ยวเกียร์เกียร์แล้วดินแข็งนี่ไปทางทางนานี่แข็งนี่นาแข็งแข็งแต่ว่าไปได้ร้อยทีเดียว
ครับ ครับ ทีเดียวให้มัน
ไป
พ้นไปเลยใช่ไหมครับห้าม
ขับไปก็ย้ำ ถ้าเราย้ำไปย้ำมาเล่น อย่างนี้แล้วเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเนาะ
รถเขาว่านี่
ถ้าเดินทีเดียวนี่จบเลยนะครับเนาะ
นี่ผมเอาดึงมาถึงนู่นในเรียกจมนี่
ครับ
เอาดึงมานู่นก็เลยว่าโอ้จะไปขึ้นทางไหนวะบิดตัวก็บิดไม่ได้
ครับ
ไม้ก็อยู่ไกลอีกเอ้าเลยเขาว่าเอาไม้ลองมาเรื่อย
ครับ
ใจว่าเขาจะไปขึ้น ไปทางหน้าดิ
อืม
ไปทางหน้าก็ไม่ได้ใช้ไม้แบบให้มันบิดตัวไปทางนู้นได้ไม่ได้ใช้ไม้หรอก
ครับ
อืม โอ้เนาะมันเข้าไปไหนวะ เบอร์สิบเจ็ดถอดเลย
เจอเจอยังครับเจอสายยัง
ยังไม่เห็นเลย
ต้องดึงดึงท่อหายใจขึ้นก่อนพี่เดี๋ยว
ฮะ
ท่อหายใจมันขี้ตมมันจะอัดด้วยครับ ถ้ามันอัดมันมันระบายไม่ได้
ล่าม
ดึงท่อหายใจแล้วก็สตาร์ทดูว่ามันรั่วตรงไหนมันแตกตรงไหนเห็นเลย
งานข้าวเลยน้อยใจไปใช้ไม่ได้ อย่าตัวเดินเด้อ
โอ้โหน่าจะไม่ใช่หรอกครับน่าข้างบนนี่แหละ
เนาะ
ครับ
สายตัวเดินหรือเปล่าวะ
จริงไหมพี่
สายหน่อยนี่มันยาวสูงนู่น เดี๋ยวดึง
โอ้ถ้าสายตัวเดินนี่ยุ่งเลยเลย ครับ ขี้ตมเยอะ
แต่คอปลายพอได้อยู่
ครับ
คอปลายหา มันต้อง ต้องหาเกลือมาต่อ ไม่ได้นะหาอะไรก็ต่อไม่ได้ไม่ต่อ เปิดหน้าเลยไม่ได้
ต้องหาไม้มะพร้าวแหละพี่ ถ้าเปลี่ยนสายได้ ถ้าไม่มีไม้มะพร้าวเนี่ยขึ้นยากเลยครับ ต้องไม้ใหญ่ๆหน่อย
สาดมาทางนี้เหรอ แถวนี้หรือเปล่า นี่
ไหนครับ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วปะ
อ๋อสาธุมา
อ๋อ
สาธุ
โชคดีไปครับ
โชคดีไป แต่ไม่มักรู้ว่าเฮือน
ครับ เห็นสายกระบอกยกอ่าบูมครับ โชคดีครับ ไม่เป็นสายตัวเดินครับ ถ้าสายตัวเดินนี่แย่เลยครับ ต้องขุดขี้ตมออก สายแตกแล้วครับ ต้องไปอัดสายก่อน รถมาจากไหนครับพี่
อันนี้น่าจะทางไอ้ ทางไปทางโรงอะ
อ๋อ
ไอ้ตรงน้องไซ
เลยอุชัยใหญ่ไปอีกใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ จะเป็นโซนละหารทรายนะครับ แถวแถวบ้าน เสียสมโอครับ เสียชายใหญ่
ผมมาไกลผมอยู่สุรินทร์
ถ้ามีไม้เนี่ยตอนแรกขึ้นแล้วเนาะมันมันจะขึ้นแล้วแหละ ดิ้นไปดิ้นมายิ่งแต่ไปกันใหญ่เลย ไม้มันไม่มี
ไม้ไม่มีมันไม้มันหมด
ครับ สำคัญคือไม้ครับ ไม้ต้องเยอะครับ ไม่โคจม เมื่อวานก็จมอยู่สุรินทร์สองคัน รถ รถวิน จ้างรถวิน วินขึ้นวินรถเกี่ยวขึ้นด้วย แล้วก็วินแมคโครขึ้นคันหนึ่ง ตอนนี้เหลือคันหนึ่งยังยังไม่ขึ้น ไม่มีตังค์จ้างรถวินแล้ว ลากรถเกี่ยวกับลากแมคโครคันหนึ่งหกหมื่น หกหมื่นหนึ่งพัน ครับ แบบนี้ต้องหาสองร้อยอีกคันหนึ่งมาดึงตรงนี้ครับ มายืนดึงกัน ไม่งั้นไม่ขึ้นหรอก ยิ่งดิ้นยิ่งจม ครับ ต้องหารถแมคโครมายืนนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ดึง ครับ
ถ้าไม่ใช่ดินทราย
มันสมองนะครับนี่ มันดูดล้อแล้วครับมัน แท็กไม่หมุนแล้ว โอ้รถเกี่ยวไปแล้วครับ
ดินมันก็ไม่น่าจะจมเนาะ มันไปยุบมันยังไง
เป็นนาลอกด้วยเหรอครับ
แกเพิ่งโลก
ครับนายกินแล้ว
กินมาแล้วบอกเลย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ